ป๊อกเด้งวุ่นวาย หมาป๊อกกับหนูเก้า คืนหนึ่งในป่าลึก หมาป๊อกกับหนูเก้าชวนเพื่อนๆ มานั่งล้อมวงเล่นป๊อกเด้งใต้แสงจันทร์ มีเจ้ากระต่ายโจ๊ก เม่นหนามแหลม และกบตุ๊บตับมาร่วมวงด้วย พร้อมนะพวกเรา ใครแพ้ต้องเต้นไก่ย่างสามท่า หมาป๊อกประกาศกติกาอย่างภาคภูมิใจ เกมเริ่มขึ้น ทุกตัวได้รับไพ่ และหมาป๊อกมั่นใจมาก เพราะไพ่ในมือของเขาคือ 8 กับ 1 ป๊อกเก้า หมาป๊อกยิ้มกว้าง โชว์ไพ่ทันที แต่หนูเก้าดันยิ้มกว้างกว่า โทษทีนะป๊อก ฉันก็ป๊อกเก้าสองเด้ง อ้าวเฮ้ย ยังไงเนี่ย หมาป๊อกเกาหัว กระต่ายโจ๊กกรีดไพ่แล้ว หัวเราะ ฉันก็ป๊อกเก้าสองเด้งนะ เม่นหนามแหลมกับกบตุ๊บตับยิ้มหวาน พร้อมโชว์ไพ่ ป๊อกเก้าสองเด้งเหมือนกัน หมาป๊อกถึงกับเหงื่อตกเดี๋ยวแฮะ เดี๋ยววงป๊อกเด้ง เดี๋ยววงไพ่โกงกันแน่ หนูเก้าหัวเราะก่อนเฉลย ก็เพราะไพ่สำรับนี้ ฉันเป็นคนแจกเองไงล่ะ หมาป๊อกอ้าปากค้าง ขณะที่ทุกตัวฮากลิ้งกันหมด คืนนี้ไม่มีใครแพ้ แต่ทุกตัวต้องเต้นไก่ย่างสามท่ากันหมด เพราะความวุ่นวายของหนูเก้า จบแบบป๊อกป๊อกเด้งเด้ง